สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินออนไลน์ หาเงินเข้าบัญชีของธนาคาร และก็จะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปานะครับ ซึ่งในส่วนของการหาเงินออนไลน์ในส่วนของคลิปนี้เป็นการหาเงินจากแอปหาเงินฟรี เราไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อน สามารถที่จะถอนเงินได้จริง และสามารถทำได้กันทุกคนนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะมีมือถือสมาร์ทโฟนนะครับ และก็ลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ รู้สึกว่าแอปนี้สามารถที่จะเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเผื่อใครนะครับผมสนใจหาเงินออนไลน์เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์ จากแอปพลิเคชันหาเงินฟรี โดยที่เราไม่ต้องลงทุน โดยที่เรา ไม่บังคับการเชิญเพื่อน ไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินกันได้ทุกคนนะครับแอปพลิเคชันนี้เล่นได้ในส่วนของ Android นะครับรู้สึกว่า iOS ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับผมนะก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้เนาะส่วนใครที่ดูคลิปมานานแล้วแต่ว่าไม่มีสมาร์ทโฟนในการหาเงินนะครับเดี๋ยวผมจะแปะสมาร์ทโฟนไว้ที่ตะกร้าไว้คุณผู้ชมสามารถไปดาวน์โหลดเลือกซื้อได้เลยนะครับเอาไว้ในการเป็นเครื่องมือในการหาเงินออนไลน์กันนะครับตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้สามารถใช้มือถือเพียงแค่เครื่องเดียวในการหาเงินออนไลน์ได้แล้วทุกคนนะครับแล้วก็บางคนก็โอ้ทำเงินได้เยอะมากจากมือถือแค่เครื่องเดียวนะครับผม โอเคนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็อยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า 8 World นะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะถ้าผมจำไม่ผิดนะและตอนนี้นะครับผมนะก็ผมเล่นมาหลายเดือนมากทุกคนนะแล้วก็แอปนี้สามารถที่จะถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารโดยตรงนะครับ สำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาแล้วติดตั้งแล้วแล้วก็เปิดแอปมานะครับให้ท่านผู้ชมไปที่หน้ากระเป๋าก่อนนะ แล้วก็ให้ทำการล็อกอินหรือเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีของ Gmail นะครับหรือบัญชีของ Google นั่นแหละทุกคนนะเมื่อล็อกอินมาแล้วนะครับให้เรามาที่หน้าแรกตรงนี้ก่อนแล้วก็มาที่ขีด3ขีดนะครับ แล้วก็นับให้เรามาที่คำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับคุณผู้ชมจะกรอกรหัสเชิญของใครก็ได้ทุกคนนะกรอกให้เรียบร้อยนะเพื่อที่ว่าระบบจะได้ทราบว่า เรามาจากคนนี้แนะนำมาเนาะต่อมาทุกคนนะครับก็มาที่คำว่า split ของฉันนี่ทุกคนนะกดเข้าไปนะครับแล้วก็ให้เรานะครับกดที่พีทนะ อันนี้คือ XP ของเพื่อนๆที่เป็นผู้ใช้ใหม่จะยังไม่มีนะแล้วก็คนที่เล่นนานก็จะยังไม่มีถ้าว่าคุณไม่ได้ไปซื้อนะคือต้องไปซื้อในตลาดทุกคนนะโดยใช้เหรียญ X นั่นเองนะผมก็ซื้อมานะตรงนี้เนาะ มันก็จะทำให้บูสต์ในส่วนของรายได้เพิ่มขึ้นนะครับส่วนอันนี้คือเป็นพิษที่เราได้รับฟรีนะครับก็กดคำว่าอัปเกรดนะตอนนี้ปัจจุบันผมอยู่ในส่วนของเปอร์เซ็นต์โบนัสอยู่ที่ 38.90 นะครับแสดงว่าถ้าหากว่าผมนั้น ได้รับรายได้จากการขุดนั่นก็คือจะได้รับประมาณ 38.90% นะครับอันนี้คือนะครับเราสามารถที่จะซื้อสัตว์เลี้ยงได้นะผมซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้เลเวลที่5ทุกคน15ทุกคนนะมันก็จะทำการ gen ในส่วนของ gem นี่ทุกคนมันจะได้รับเป็นเพชรนะซึ่งอัญมณีตรงนี้เราก็นำมาซื้อในส่วนของสัตว์เลี้ยงต่อได้นะวิธีการเล่นก็คือเราก็ผสมนะ15 15ก็เป็น16ทุกคนนะผสมให้มันได้19พอ19บวกกับ19ก็เป็น20นะก็จะขึ้นเลเวลใหม่เป็นเลเวล20นะครับเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์โบนัสตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับผมนะก็ประมาณว่าเป็นการขุดแหละทุกคนนะเราสามารถที่จะหา speed เพิ่มได้ทุกคนนะถ้าเราจะซื้อเลเวลอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ผมซื้อเลเวลที่15มันคุ้มที่สุดแล้วทุกคนนะเพราะว่าเลเวล14นั้นใช้ 9.92 billion นะแต่เลเวล15ใช้เพียงแค่ 5.72 billion เองนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือก็ ผสมกันเรื่อยๆนะครับ วิธีการรับเหรียญจากการที่ขุดคือรับตรงนี้ทุกคนนะแต่ว่าวันนี้ผมรับแล้วนะแล้วก็หีบสมบัตินี้ก็รับได้เหมือนกันคือจะได้ในส่วนของ โบนัสเหรียญบิวทุกคนนะ ได้มา97บิวนะครับ เหรียญบิวนะนี่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะข้างบนมันจะมี3เหรียญเหรียญ USDT เหรียญ X เหรียญบิวนะครับสิ่งที่เรานะครับต้องไปหาก็คือเหรียญ X กับเหรียญ BIL นะแล้วก็เหรียญ USDT แหละแต่เวลาถอนเงินนั่นก็คือจะใช้เป็นเหรียญ USDT นะครับฉะนั้นเหมือนตอนนี้ผมก็หาเหรียญ BIL อยู่นะก็คือหาไปเรื่อยๆนะจากกิจกรรมรายวันตรงนี้ ที่กล่องของขวัญนับให้ได้ให้ทำภารกิจครบ 100% นะวันนี้ก็ยังไม่ได้ภารกิจนี้ภารกิจเดียวที่ยังไม่ได้ทำนะเป็นภารกิจเกี่ยวกับการแบ่งปันผลกำไรนะ ก็ยืนยันไปนะผมก็ยืนยันไปแล้วก็มารับในส่วนของปันผลนะครับที่เป็นเหรียญ X อันนี้คือการหาเหรียญ X ทุกคนนะ ได้มาอยู่ที่ 0.000222 นะครับแล้วก็นี่ทุกคนเห็นไหม buff สำหรับ X Stick ก็คือสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อมามัน buff ให้อีกทุกคนนะคือเป็นในส่วนของการ รับรายได้เพิ่มเติมทุกคนนะ ตรงนี้ก็ในส่วนของภารกิจนี้ก็คือครบแล้ว 100% นะครับเราก็กดเข้าไปในส่วนของภารกิจนี้นะครับ แล้วก็กดรับเลยทุกคนนะนี่คือภารกิจของวันที่ 6 นะ ได้เหรียญวิวมา 2.33 นะครับ 2.33 หมดเลยนะครับ พอเราทำภารกิจสำเร็จนะ 100% นะเราจะมีโอกาสหมุนวงล้อซึ่งภายในวงล้อจะมีของรางวัลเป็นเหรียญบิวเหรียญ USDT แล้วก็เหรียญ X นะครับนี่ทุกคนเหรียญ X เนาะเหรียญ X จะมีมูลค่าเยอะที่สุดแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะกด go แล้วก็มันจะหมุนไปทุกคน ได้มาเหรียญบิวนับ1บิวมานะครับผมกดกากบาทปิดไป กดปิดไปนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็มาร่วมต่อนะในส่วนของภารกิจพรุ่งนี้นะครับต้องรอพรุ่งนี้ต่อนะครับผมต่อมาก็ เป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะหาเหรียญบิวนะครับ ก็ผมเลือกเกมเลยนะกดตรงนี้ไปแล้วก็ขอเลือกที่ว่าเพิ่มเติมนะครับกด win ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ win hash มันก็เป็นเกมเหมือนกันนะครับ ผมนะหาเกมที่เราชอบนะที่เราอยากเล่นนะจะดีกว่านะ ผมเลือกเป็นเว็บที่ยอดเยี่ยม แล้วก็จะเลือกเป็น Bubble Legend นี่ทุกคนนะน่าเป็น Bubble Legend นี่ทุกคน แล้วก็กด Play now นะครับ นี่ทุกคนนะ รอให้มันโหลดนะครับกากบาทปิดไปนี่ทุกคนนะ แล้วก็กด Receive ไปนะครับ Receive นี่ทุกคนนั่นคือเป็น Bubble Legend นะครับ แล้วก็กด Level Mode นะครับ เพื่อเล่นนะครับผมนี่ทุกคนเรากำลังเล่นเกมอยู่ และเราจะได้รับเหรียญนะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าเราเล่นเกมชนะหรือแพ้ มันเกี่ยวกับว่าระยะเวลาที่เราเล่นเกมนะ เพราะว่ามันจะมีตัวจับเวลาอยู่ข้างบนมุมขวามือทุกคนนะ ถ้ามันจับเวลาไปนะวิ่งไปตรงนี้ตัวจับเวลาวิ่งไปบรรจบกันหนึ่งรอบเป็นวงกลมนะ เราก็จะได้นะครับเหรียญบิวเข้ามานะครับผม อันนี้ก็นะครับเล่นเกมต่อไปทุกคนนะนี่ทุกคนนะก็ชนะไปนะครับ แล้วก็ congratulation นะครับยินดีด้วยนะครับ นี่ทุกคนแล้วก็กดกากบาทปิดไปเล่นถัดไปต่อ play นะครับ แล้วก็เล่นเกมต่อนะครับ เผื่อใครชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองมาดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับผมนะ มันก็ง่ายแหละเลเวลแรกๆนะพอมันขึ้นเลเวลสูงๆนะมันก็เริ่มยากแหละ เห็นผมทำได้ตอนนี้คือมันก็เลเวล1อยู่ทุกคน ตอนนี้นะครับเวลามันใกล้บรรจบกันแล้วทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ไปผมได้ไป1บิวทุกคนนะ บางครั้งได้มาเยอะบางครั้งได้มาน้อยในส่วนของเหรียญบิวตรงนั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะกำหนดหรือบังคับได้ว่าจะได้เยอะหรือจะได้มากนะเราเพียงทำได้แค่การเล่นเกมอย่างเดียวนะครับ ผมในส่วนนั้นนะครับ อันนี้คือเป็นการเล่นเกมไปเรื่อยๆทุกคนนะ อันนี้คือด่านต่อมานะครับ ready go นะครับเราก็ยิงไปเลยปุ้มนี่ทุกคนนะ ปุ้มสีเขียวต่อนะครับนี่ แล้วก็จะมีสีฟ้านี่ทุกคนนะสำเร็จไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยในส่วนการเล่นเกมนะครับ เราสามารถที่จะหาเกมอื่นได้ มีเกมหลายเกมมากให้เราเล่นทุกคนนะเลือกได้เลยว่าเราจะเล่นเกมไหนนะครับ ส่วนต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการเชิญนะครับ หรือการแนะนำแอปพลิเคชันเผื่อใครที่อยากแนะนำเพื่อนนะมาเล่นเกมนี้หรือมาเล่นแอปนี้สามารถที่จะกดคำว่าเชิญชวนตอนนี้ และก็ทำการเชิญได้เลย และจะกดไปแชร์ที่โซเชียลได้เลยนะครับ หรือจะ คัดลอกลิงก์ก็ได้แล้วก็อย่าลืมนะครับ คัดลอกรหัสโค้ดการเชิญของเรานะครับ ตรงนี้ได้เลยเนาะ ต่อมาทุกคนนะครับก็คือเป็นการใส่โค้ดอั่งเปาก็มาที่คำว่าโค้ดอั่งเปาตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ใส่โค้ดอั่งเปาตามผมได้เลยนะครับ สำหรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้นะครับผมนะก็ประกอบไปด้วย 4 5 9 x v 8 b 459XV8B กดแลกโค้ดอังเปาทันทีนะครับ นี่ทุกคนนะ ได้มาอยู่ที่ 96.31 บิลนะ เพื่อนๆได้มาเท่าไหร่ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็กดกลับเช็คดูในบัญชีนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปดูใหม่นะครับในส่วนของอังเปาเมื่อกี้นะครับว่ามีทั้งหมดกี่คนด้วยกันที่จะได้รับทุกคนนะ กดที่ว่าส่งไปนี่ทุกคนนะ อังเปาเมื่อกี้ผมเปิดเป็นคนแรกทุกคนนะ ก็มีทั้งหมด 500 คนที่จะได้รับ แล้วก็ผมรับไปแล้ว 1 คนก็เหลือประมาณ 499 คนนะครับ ก็ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆของเราที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้ จะสามารถที่จะมาใส่โค้ดอั่งเปานี้ด้วยเช่นกันนะครับ ผมนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของวิดีโอนี้ทุกคนนะ ส่วนการถอนเงินนะมาที่หน้ากระเป๋านะครับ หน้านี้เลย ส่วนเหรียญบิลเราก็ต้องไปขายตอนนี้ราคาตกผมยังไม่ขายนะขอเก็บก่อนนะ เราไปขายเป็นเหรียญ USDT นะครับ แล้วก็จากนั้นก็กดถอนนะ ซึ่งผมก็ถอนมาหลายครั้งแล้วทุกคนนะ ล่าสุดก็ 67 บาทนะครับ แล้วก็ 887 บาท แล้วก็ 1,325 บาท อันนี้คือรายได้ของเดือนนี้นะครับ เดือน 11 นะ 3 ยอดที่ถอนไปนะผมประมาณ 2,000 กว่าบาททุกคนนะ ก็เผื่อใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่ลองไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับผมแอปนี้นะ ไม่ต้องลงทุนก็ถอนเงินได้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ